สวัสดีครับมื้อนี้ก็พาลูกมาเที่ยวงานวัดไหว้พระ วัดศาลาแดงครับพี่น้อง
ยังมีเวลาวันนี้เป็นงานประจำปี
มาเบิ่งบรรยากาศในวัดนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่ง
มาแล้วมาถึงกองอำนวยการเราก็เข้ามาเลยตรงมายังกองอำนวยการก่อนมาเป็น
แจ็คมันสิสั่นบ่พี่น้องเพราะว่าบ่มีขา ตั้งไม้สั่นไว้ บ่มีกันสั่นไว้เนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดา ไอ้นี่ก็ลูกชายก็แกล้งกันนี่เลยถ่ายลูกชายกันนะ คนก็บ่หลายแล้วครับพี่น้องเพอมาเร็ว คนมันยัง บ่ทันเลิกงาน บ่ทันมา พ่อก็มาก่อน มาเบิ่งเสื้องามๆนี่แหละครับพี่น้อง ก็หน้าวัดก็มีขายของอยู่ครับพี่น้องก็ขายของ ให้อาหารป่าก็มี รองเท้าขาดลูก เนี่ยป่า บรรยากาศ โทรศัพท์ไม่ตกหรอกถ่ายบรรยากาศเลย
เป็นเจ้าของดอกไม้ธูปเทียนทองกันซะก่อน ทางวัดเราไม่ได้
ขึ้นไปเลย
ท่านว่าจะใจ มีน้อยทำน้อยเราตั้งใจทำอันนี้ได้บุญกุศลที่สุดมหาศาลเลยทีเดียวนะไม่ต้องไปมีน้อยแต่ว่า อาย
วัดศาลาแดงเนี่ยวัดใหญ่ครับพี่น้องโบสถ์ใหญ่แห้งเนี่ยโบสถ์ใหญ่ใหญ่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวอาจจะพาไปไหว้พระ ในโบสถ์ก็ได้ครับ
ที่เราตั้งใจนั้นแรงกล้าที่
สั่นบ่
วันนี้เราทำได้
สิสั่นแน่พี่น้อง
บุญมหาศาลแต่เราทำบ่อยๆมีน้อยแต่ทำบ่อย ทำเป็นกิจวัตรเรียกว่า
ทั้งในทั้งขึ้นทั้งลง โอ้ไม่ได้เอาเหรียญมาลูก ประมาณนี้ครับอาหารป่า เนี่ยมีของขายหลายอยู่ คนกำลังมากครับพี่น้อง โอ้ยผลไม้มาจากเชียงใหม่บ้างเนี่ยสตรอเบอรี่
100 บาท
สตรอเบอรี่มีแต่ลูกใหญ่ๆพี่น้อง มีแต่ลูกใหญ่ๆ หลายเติบ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้อง ไอติมของกินทั่วๆไปครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศในวัด
เหนือล่องใต้
เนี่ย โอ้ย
คุ้มครองญาติโยม
ลืมอ่ะลิขสิทธิ์เลยเนี่ย
ต้น นะปัจจัยของญาติโยมก็
พี่น้องเอ้ย
เอาไว้บูรณะ
จะซื้อซื้อ
ถ่ายแต่
ปฏิสังขรณ์
กันไป
บ่ได้กด
ที่ทรุด
นะครับ
พี่น้อง
โทรมลงไป
มีทีมงานของแอนตราลงซื้อ
นะ
ถ่ายออกมาจากคุณบ่ได้กดนะครับพี่น้องเอ้ย
กี่ใบก็ไม่รู้ใบเดียวเหรอ จะรางวัล
ถ่ายไปมั่วไป
ใบละ 100 ครับแต่พี่มีนั่งขายอยู่ตอนนี้กำลังปั่นกำลังม้วน
ไปไหว้พระก่อนไป
นะครับถ้าซื้อบัตรไปแล้วต้นฉบับท่านอย่าลืมเขียนเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนนะครับถ้าท่านถูกก็ติดต่อไปนะครับ
มีของทอด
1 อย่างก็ 40,000แล้วนะครับ
หอย มีน้ำ กิน
เหลือแค่เพียง1รางวัลตู้เย็น
เอาของกลับบ้านเชิญโยมเชิญจ้า
นี่ก็น้ำ
3.6.3 3รางวัล
เชิญจ้า
พี่น้องเอ้ยกด
ทีวี4 รางวัลนะครับ
ถ่ายแบบกดยังดีแต่
มีของป่าลอยฟ้
ตู้
บ่ได้ทะ
า
ชาร์จ20 รายการ
ว่าถ่ายยังดีแต่บ่ได้กดพี่น้อง
ก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้อุปถัมภ์
เดี๋ยวจะทำบุญกับโลงศพ
สนับสนุนพ่อหลวงคุณสมชาติเจริญวัชรพิษ
นะ บูรญา
พี่ชาติฟ้าพี่ชาจาปีนะครับ
เนี่ยครับโบสถ์ใหญ่ครับพี่น้อง
คุณธรรม
ใหญ่
โอ้ยใหญ่แห้งหลาย
นัสศรีวิทยานนท์เจ๊ง้อพี่สาวของจาปี
หลานสาวทำบุญ 100 สาธุ
คุณชลชาติ
โบสถ์ใหญ่หลาย
พ่อวัตถุศิลา
ขาว
ครับพี่น้อง
หนึ่งองค์ลูก
มา
ใหญ่ครับ
พี่จาปีของเรานะครับ
เอาเก็บไปไว้ในตัวลูกนะ
เดี๋ยวจะพาไปขึ้นเบิ่งพระใหญ่ครับ
ท่านนะครับกิตชนนท์ไอยะปัญญาผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมและโฆษกของคมนาคมครับ
มาเถิดจ้าที่เราเดินทางมา
คุณมาโรจน์ทอง
นะถ้าเดินทางมาเถิดจ้า
คุณโรจน์โพเจริญครับหรือว่าเป็นถูกที่
ถ้าคนละ 20 หรือถ้าคนละ 100 แต่
บริษัทโทรทางครับคุณสม
กำลังศรัทธาโยมนะ
ตามว่า
กำลังศรัทธา
ร้อยตำรวจเอกชัยพันธ์
เดี๋ยวพาไปไหว้พระพี่น้อง
ก็วัตถุศิลาหนึ่งองค์
พระใหญ่ ไปเบิ่งบรรยากาศข้างบนครับพี่น้อง
เอาไว้ติดเนื้อติดตัว
ไหว้พระข้างบนไง
นะ ไม่ไปไหว้ตรงนู้นเหรอ ปีนี้ มาที่สถานที่วัดศาลาแดง
เบิ่งบรรยากาศไปเลยครับพี่น้อง
จิตกุศล
ไปบูชาธูปไป
ของเรา
บูชาธูปไปไหว้ไป
นี้ญาติโยม เลยทีเดียว
สายรายการที่เรา
น่าชื่นใจ
บูชาธูปกัน
คืนนี้ก็เป็นคืนสองของงานวัดศาลาแดงนะจ้า ลงที่7
ร้านน้ำแข็ง
ที่ 7
จบหน้าวัดแดงมีสองมาม่า
ปีนี้ ตะกร้อล่อหลวงของเรา รางวัลที่1 ทองคำหนัก 1 บาท
คุณเหนือคุณสยาม เหนือพงษ์คุณ
ไปแลกไป
บัตรการกุศล
สมใจการค้า
ไปแลกตรงโน้นก่อน
100 นะ
กับพ่อถ่ายนี่อยู
แล้วก็จับ่ฉลาก
มอบ
สุดท้าย
คุณ
เนี่ย
ไปแลกเงินตรงโน้นไปแลกเงินถ้ามีพ่อจะควัก
เดี๋ยว เต็ม นาของเรา นะมีบริการญาติโยม
กินพระ
ไว้ได้ทานกันโยมนะ
ถามจริงอ่ะ
ทานกันไปเรื่อยๆทานกันไปเรื่อยๆ
ทำเอง มาตรงกำแพงไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
โยมมากันแล้วเชิญจ้า ตรงนี้ป่าลอยฟ้า
พี่น้อง ขึ้นไปเบิ่งพระใหญ่ครับพี่น้อง ไอ้พระพุทธชินราช
แก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย
เดี๋ยววางขึ้นมา
และขออุทิศส่วนกุศล
พระพุทธชินราช องค์ใหญ่ ใหญ่อีหลีครับพี่น้อง เบิ่งในวัด
ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวร
มาขึ้นมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง
ทั้งหลาย
คำเปลอะ
ฮะ
คำเปลอะที่แปะ
เดี๋ยวค่อยติด ไหว้พระก่อน ประมาณนี้ครับพี่น้อง พระใหญ่ครับพี่น้อง นี่นะ เรื่องนี้ มันมีเรื่องเล่าพระพุทธเจ้าครับพี่น้อง ติดอยู่ฝาผนังใหญ่เลย ติดรอบนี่นะครับพี่น้อง ใหญ่ใหญ่ มีพระรูปใหญ่ แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะชกบ่เห็นครับพี่น้อง บรรยากาศใหญ่ๆ ลูกชายย่านถืกเนี่ยครับพี่น้อง เราจะชกนี่นะ ถ่ายให้เบิ่งงามๆ ครับพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ คันจังใดสั่นจังใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันบ่มีกันสั่นนะครับพี่น้อง โทรศัพท์ฮะ เครื่องนี้ก็รุ่นนี้ก็บ่มีกันสั่นครับพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ก็มื้อนี้ก็ขอจบตรงนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ